สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่จากค่าย Maxsky มาแนะนำให้รู้จักกัน ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า SUNT หกจุดศูนย์ เค ดับเบิลยู S นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล S นะ เขามีหลายโมเดลนะครับ ตัวนี้เป็น Hybrid On Off Grid ขนาด หก กิโลวัตต์ เป็นระบบ ไอ พี หกสิบห้า กันละอองน้ำ กันฝุ่น กันมดแมลงจิ้งจกนะครับ จิ้งจกเข้าไม่ได้นะ รุ่นนี้ป้องกันมาอย่างดี อันนี้เป็นรุ่นใหม่ ก็ไม่เชิงล่าสุดออกมาสักพักแล้วนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งมีโอกาสได้สินค้ามารีวิวนะครับ ค่าย Maxsky เนี่ยต้องบอกว่าขยันออกรุ่นใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ขยันพัฒนาเรื่อยๆ ตัวนี้ผมมีโอกาสได้เห็นคุณภาพของบอร์ดแล้วเรียกได้ว่าคุณภาพบอร์ดเนี่ย ค่อนข้างถูกใจค่อนข้างดีเลยในมุมมองส่วนตัว เดี๋ยวผมจะพาดูท้ายคลิปอีกทีหนึ่งในส่วนของไส้ในเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มาแล้วก็สเปคของเครื่องจุดต่อต่างๆกันก่อนนะครับ เรามาดูก่อนว่าในกล่องมีอะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยก็แน่นอนมีคู่มือเครื่องนะครับนี่นะมีคู่มือเครื่องเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ checklist นะครับ เป็นตัวนี้เป็น checklist แล้วก็นี่บริษัท Maxsky โอเค สินค้าตัวนี้รับประกันถึง ห้า ปีนะครับถ้าไม่ดีจริงเนี่ย Maxsky ไม่กล้ารับประกันนานถึง ห้า ปีขนาดนี้แน่นอน ต่อมานะครับก็เป็น ในส่วนของหัว เอ็ม ซี โฟร์ มีแถมมาเกือบทุกรุ่นเลยนี่นะ เอ็ม ซี โฟร์ กับพุกยึดตัวเครื่องนะครับ ตัวต่อมาเป็น ซี ที แน่นอนนะครับ Hybrid On Off Grid มันจะมี ซี ที มาด้วยนี่เป็น ซี ที กันย้อนนี่นะ โอเค ตัวต่อมาเป็นสายสื่อสาร Parallel Port ต่างๆ รุ่นนี้สามารถขนานเครื่องได้ ทำเป็น สาม เฟสได้ หรือขนานเพิ่มกำลังวัตต์ได้ ก็จะมีสายสื่อสารมาให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคของเครื่องว่าตัวนี้มีสเปคเป็นยังไงบ้าง ทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคข้างเครื่องที่เขาระบุมา นี่ชื่อโมเดล SUNT ขีด หกจุดศูนย์ เค ดับเบิลยู ขีด S เอ ซี Input แน่นอน สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ โวลต์รับได้นะครับ ความถี่ก็ ห้าสิบ หกสิบ เฮิรตซ์ เอ ซี Maximum Power แล้วก็ Feed to Home Load Maximum Power อยู่ที่ หก กิโลวัตต์ หรือว่า หกพัน วัตต์ ในส่วนของ เอ ซี Out ก็ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยยี่สิบ ปกติความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ หกสิบ เฮิรตซ์ ปกตินะครับ ในส่วนของ เอ ซี Out Maximum Current อยู่ที่ ยี่สิบหก แอมป์นะครับ เอ ซี Out Maximum Power อยู่ที่ หกพัน วัตต์ ทับ หกพัน วี เอ เอ ซี Output Peak Power อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน วัตต์ หรือว่า peak สองเท่านั่นเองนะครับ ตรงนี้จำกัดระยะเวลานะ peak ก็น่าจะไม่เกิน สิบ sec หรือ สิบ วินะครับนี่หรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน วี เอ นั่นเองนะครับ Output Volt Waveform นะครับนี่เป็น Pure Sine Wave แน่นอน โอเค ทีนี้มาต่อกันในส่วนของ ดี ซี แบตเตอรี่นะครับนี่เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี Input Voltage Range อยู่ที่ สี่สิบ ถึง หกสิบ โวลต์ กล้องมันสั่นยังไงต้องขออภัยด้วยนะนี่ ดี ซี Input Maximum Current อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ ไอกระแสตรงนี้เป็นกระแสที่เขาระบุมาว่าในกรณีเราใช้งานแบบ Full Load กระแสที่ดึงสูงสุดก็คืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์นั่นเองนะครับนี่ตรงนี้ เอ ซี Charge Maximum Charge Current อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ อ่า Charge Volt Range อยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ โวลต์นะครับ Solar อ่า Solar Charge พี วี Maximum Open Circuit Voltage อยู่ที่ ห้าร้อย โวลต์ หรือว่า วี โอ ซี นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือไม่ควรต่อเกิน ห้าร้อย โวลต์ หรืออนุกรมเนี่ยผมแนะนำอนุกรมแผงไม่เกิน แปดถึงเก้า แผงนะครับ ทุกวันนี้แผงแรงดันสูงนะ บางคนอนุกรมไปถึง สิบ สิบสอง แผงอย่างนี้ วี โอ ซี มันจะเกินนะครับ ต่อมาหัวข้อต่อมาถึงไหนแล้ว เอ็ม พี พี ที โวลต์ range นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ อันนี้คือโวลต์ range ที่ เอ็ม พี พี ที ทำงานได้นะครับ เอ็ม พี พี ที Efficiency อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Maximum พี วี Power อยู่ที่ สี่พัน คูณ สอง เท่ากับ แปดพัน วัตต์ อ่า ตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ที คู่ เพราะฉะนั้นเขาจะเขียนตัวเลขคู่มาแบบนี้เห็นไหม สี่พัน วัตต์ คูณ สอง ก็เท่ากับ แปดพัน วัตต์ นั่นหมายความว่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ถึงจะเป็นแค่รุ่น หกพัน วัตต์ แต่ฝั่ง พี วี สามารถทำพลังงานสูงสุดได้ถึง แปดพัน วัตต์นั่นเอง ตัวต่อมานะครับ Maximum Charge Current อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ ตั้งกระแสชาร์จสูงสุดจากแผงเนี่ยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ พี วี Input Current นี่ สิบห้า บวก สิบห้า แอมป์ มันมี สอง ช่องนะ พี วี มี สอง ช่องก็ช่องละ สิบห้า แอมป์ นี่ สิบห้า บวก สิบห้า นะครับ Charge Voltage Range ก็เหมือนกัน สี่สิบถึงหกสิบ โวลต์นะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้ก็เป็น ไอ พี หกสิบห้า อย่างที่บอกนะครับ โอเค ในส่วนของข้อมูลสเปคก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถัดไปเราไปดูในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ แล้วก็จุดต่อต่างๆ ว่ามีอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปดูด้านใน เดี๋ยวดูด้านนอกกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง จุดแรกนะครับเป็น พี วี อ่า นี่ พี วี หนึ่ง พี วี สอง นะ นี่เขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นระบบ เอ็ม พี พี ที คู่แยกกันอิสระต่อแผงไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ พี วี หนึ่ง พี วี สอง นะ ก็ วี โอ ซี อย่างที่พาดูสเปคแล้วก็อนุกรมไม่เกินประมาณ แปดถึงเก้า แผง หรือไม่เกิน ห้าร้อย โวลต์นะนั่นเองนะครับ จุดนี้เป็นจุดต่อแบตเตอรี่นี่บวกลบนี่สายเคเบิลแกนนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงเคเบิลแกนตรงนี้ก็เขาเขียนว่าคอมหนึ่งก็ไว้ ร้อยสายพวก parallel ต่างๆนะครับ สายสื่อสารต่างๆนี่ COM หนึ่ง COM สอง แล้วก็ gen port นี่รุ่นนี้มี gen port ด้วยนะครับนี่นะนี่มีช่องต่อ gen ด้วย แสดงว่ามี gen port ช่องนี้ก็โหลดใช้งานปกติ ช่องนี้ก็เป็นฝั่ง grid การไฟฟ้านะครับ เคเบิลแกนตัวเล็กก็เป็นช่องต่อ gen signal น่าจะไว้สั่ง auto gen ไม่ก็รับสัญญาณจาก gen start แล้วก็ trigger ในในระบบอีกทีหนึ่งไว้ค่อยศึกษากันอีกทีหนึ่งนะครับ จุดนี้ จุดนี้เป็นจุดต่อ ซี ที นะครับเขาจะเขียนว่า limiter หรือว่า ซี ที นั่นเองนะครับ ช่องต่อตรงนี้ไว้ต่อ Wi-Fi อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ มันมันเป็นช่องจุดต่อ อาร์ เอส สองสามสอง ผมแกะดูแล้ว ก็น่าจะไว้เชื่อมต่อ Wi-Fi อีกทีนึง แต่ตัวนี้มันมี Wi-Fi Bluetooth ในตัวนะ ไม่รู้เอาไว้ต่ออะไรอีกทีนึง อันนี้ไม่แน่ใจ ค่อยดูในคู่มืออีกทีนึงนะครับ ในส่วนของด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ แน่นอนมีหูจับแบบนี้ค่อนข้างดีนะครับ หูจับสแตนเลสอย่างดีเลย ไม่ก้องแก้งนะนี่ ต่อมาเป็นสวิตช์เปิดเครื่องนี่นะครับนี่เป็น push button สวิตช์นี่นะครับ ตรงนี้ดีมากนะครับ เป็นสวิตช์ฝั่ง พี วี นี่เป็นสวิตช์รับแรงดันสูงนี่ ไว้เปิดปิดในส่วนของฝั่ง พี วี หรือว่าไฟที่มาจากแผงนั่นเอง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งไม่มีอะไรนะ ก็มีแค่หูจับตรงนี้นะครับ ด้านล่างด้านล่างมีพัดลมระบายอากาศระบายความร้อน เป่า heatsink สองตัวนี่นะครับ รุ่นนี้มีพัดลมมาให้ มันเป็น ไอ พี หกสิบห้า แต่ด้านล่างเขาจะโผล่ heatsink มาด้านล่างคล้ายๆตัว ดี ยี่ แต่ตัว ดี ยี่ จะอ่าเหมือนจะไม่มีพัดลม แต่ตัวนี้ให้พัดลมมาสองตัวนี่เห็นไหมนะครับ แล้วยังมีพัดลมอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านในตัวเครื่องอ่าเป่าเมนบอร์ดด้วย เดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างออกแบบมาดีนะ เขาตีกรอบไว้หมดเลย ทั้งซ้ายขวาแล้วก็ด้านล่างก็ตีกรอบไว้ เพราะฉะนั้นลมที่เป่าเข้าตรงนี้มันก็จะเป่า heatsink แล้วก็ flow อากาศร้อนออกด้านบนนะครับนี่ออกแบบมาค่อนข้างดีเลยตรงนี้นะครับ โอเค ในส่วนของภายนอกไปแล้วเรามาดูภายในกันว่าเป็นยังไง มาดูกัน ตรงนี้ก็อย่างอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเป็นสวิตช์ฝั่ง พี วี นะ มาเริ่มกันตั้งแต่จุดแรกนะครับ จุดนี้เป็นจุดต่อแบตเตอรี่นี่บวกลบ แบตเตอรี่ก็ busbar ขนาดใหญ่ก็ น่าจะเป็นน็อตเบอร์แปดนะครับ เข้าหางปลาเส้นใหญ่ๆได้เลยนะ จุดต่อมาเป็น สายลิงก์ต่างๆนะครับ สาย parallel รุ่นนี้สามารถขนานได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็นี่มี parallel port พวกนี้แล้วก็ อาร์ เอส สี่แปดห้า แล้วก็ บี เอ็ม เอส ไว้สื่อสารกับแบตเตอรี่ ตรงนี้เป็นรีโมท ซี ที อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาไว้เชื่อมต่ออะไร ตรงนี้ นี่ จุดต่อตรงนี้จะมีจุดต่อ ซี ที แล้วก็จุดต่อ Gen Signal นะครับ ก็มีแค่นี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ใครบอกว่าตัวนี้เป็น โอ อี เอ็ม จาก Deye เนี่ยไม่ใช่นะ มันมันมันคนละตัวกัน บอร์ดก็คนละตัว ซอฟต์แวร์ก็คนละตัว ไม่ใช่งาน โอ อี เอ็ม Deye นะครับ คนละอย่างกันเลยนะ จุดต่อมานะครับ มาดูจุดต่อแรงดัน เอ ซี out เอ ซี in กันบ้าง จุดแรกฝั่งนี้จะเป็น Gen Port ใน เอ็น แอล แล้วก็สายกาว ต่อมาเป็นช่องต่อโหลดนะครับ ต่อมาก็ช่องต่อ grid ก็ไม่มีอะไรก็ปกติ terminal ก็ดูจะค่อนข้างดีนะครับ ไม่ใช่ลูกเต๋า ใสๆแบบนั้นนะครับ แบบนั้นมันมันมันง่ายไปนะ นี่เขาใส่ terminal จุดต่อมาแบบนี้ขันล็อกสายได้อย่างดีอย่างแน่นเลยนะครับ ก็ค่อนข้างดีจุดต่อตรงนี้ ในส่วนของ Gen Port เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเซตได้เหมือน Deye ไหม สามารถต่อ Micro Inverter เข้าได้ไหม หรือสามารถเซตเป็น Input หรือสามารถเซตเป็น Output ได้ไหม เดี๋ยวศึกษากันอีกทีหนึ่งในส่วนของ Gen Port นะครับ คลิปนี้เรามาดูสเปคคร่าวๆ แล้วก็ดูจุดต่อต่างๆของเครื่อง คลิปหน้าเดี๋ยวจะพามาต่อใช้งานจริงอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ถัดไปนะ เราจะเข้าไปดูไส้ในของเครื่องว่าตัวบอร์ดเป็นยังไง ใช้บอร์ดรุ่นไหน ลักษณะบอร์ดเป็นยังไง เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ไส้ในนะครับ ที่ทุกคนอยากรู้อยากเห็นกันว่าใช้บอร์ดแบบไหน วงจรเป็นยังไง อย่างแรกอย่างที่บอกนะ ตัวนี้มันไม่ใช่ โอ อี เอ็ม ของ Deye เพราะฉะนั้นแล้วบอร์ดเนี่ยคนละรุ่นกันเลย นี่เห็นไหม ซอฟต์แวร์คนละตัว บอร์ด control คนละตัว แล้วก็เมนบอร์ดคนละรุ่นนะครับ นี่นะ ไม่ได้ก๊อป Deye ออกมา นี่ ลักษณะบอร์ดนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ การวางวงจรเนี่ยคล้ายๆกับพวก Solid พวก Deye แต่ว่าบอร์ดคนละตัวกันนะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่จุดที่แบตเตอรี่เข้า นี่แบตเตอรี่เข้าจุดนี้ปุ๊บนะวิ่งผ่านอ่าลอดใต้พัดลมมาก็เข้า MOSFET MOSFET converter จะอยู่ด้านใต้บาร์แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ นี่จะเห็นได้ว่ามันจะมี opto drive อยู่พวกนี้นะซึ่งดีมากนะ พวก MOSFET หรือ ไอ จี บี ที เนี่ย opto drive แยกกันเลยนะครับ แยกใครแยกมันแบบนี้ เวลา MOSFET ช็อตหรือ ไอ จี บี ที ช็อตมันจะลามไม่ถึงชุด control เพราะว่ามี opto drive ป้องกันไว้อยู่นั่นเองนะครับนี่ออกจากแบตเตอรี่ก็เข้า ไอ จี บี ที อ่า MOSFET จากนั้น MOSFET ก็ถูก opto drive รับสัญญาณมาจากชุด control ขับ MOSFET MOSFET ก็ขับหม้อแปลงต่อไปนะครับ ซึ่งหม้อแปลงตัวนี้มันจะอยู่ด้านใต้นะ เรามองไม่เห็นนี่ พวกนี้สายขดลวดสายหม้อแปลงทั้งนั้น มันจะอยู่ด้านใต้ฝังอยู่ใน heat sink แล้วก็หล่อไว้ด้วยตัวซิลิโคนนำความร้อน ซึ่งเป็นการออกแบบที่ดีมาก มันจะช่วยการระบายความร้อนของหม้อแปลงได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่เกะกะด้านบนด้วยทำให้วงจรดูด้านบนดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็เป็น capa ฝั่งแบตเตอรี่นะนี่ ตัวนี้สเปค หกสิบสาม โวลต์นะ สเปคของ capa นี่ โอเค capa หกสิบสาม โวลต์ ความจุน่าจะสัก อ่า สองพันสองร้อย หรือเปล่า เดี๋ยวพามาดูความจุของ capa นี้ นะครับ หกสิบสาม โวลต์ สองพันสองร้อย ไมโครฟารัดนะครับ อันนี้เป็น capa ฝั่งแบตเตอรี่นะ นี่ โอเค ทีนี้เราดูฝั่งแบตเตอรี่ไปแล้ว ทีนี้มาดูฝั่ง พี วี นี่ ฝั่ง พี วี อย่างที่บอกตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ที คู่ อ่า พี วี เข้า สอง ชุด ผ่าน อ่า isolation switch ก็คือเป็นสวิตช์แรงดันสูงนะครับ ตัดต่อ พี วี แล้วก็เข้ามาที่ชุด นี้ นี่ เข้ามาตรงนี้ เข้าเมนบอร์ด แล้วก็ผ่าน อ่า capa filter ผ่านขด L แล้วก็นี่มีเซ็นเซอร์กระแส สอง ตัว เพราะว่าเป็นระบบ เอ็ม พี พี ที คู่ แล้วก็เข้า ไอ จี บี ที เข้า ไอ จี บี ที แล้วก็เข้าขดลวด L เป็นขดลวด boost เอ็ม พี พี ที ทำการ boost แรงดันส่งต่อเมนบอร์ดต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรฝั่งนี้ส่วนมากเราจะไม่ค่อยเห็นหรอก มันจะอยู่ด้านใต้ซะส่วนใหญ่นะครับ หม้อแปลงขดลวด L จะอยู่ถูกหล่อเรซิน ถูกหล่อซิลิโคนอยู่ด้านใต้นะครับ หุ้มไว้ด้วย heatsink ระบายความร้อนอย่างดีอ่าอย่างดี จุดต่อมาอ่าที่เราจะสังเกตได้ก็คือนี่ฝั่ง ไอ จี บี ที พวก เอ็ม พี พี ที อย่างที่บอกนี่เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็น MOSFET Converter หรือ ไอ จี บี ที ฝั่งอ่า High Volt เนี่ยเขาจะใช้เป็น Opto Drive ทั้งหมดนี่เห็นไหม Opto ตรงนี้จะรับสัญญาณมาจากบอร์ด control เวลาถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดจริงๆ ไอ จี บี ที ช็อต MOSFET ช็อต แรงดันสูงต่างๆ มันจะข้าม Opto Drive ไปไม่ได้ มันใช้การ ส่งสัญญาณหากันแบบใช้แสงนะครับ เป็นอินฟราเรดส่ง ส่งและรับสัญญาณนะครับ นี่นะ นี่ทุกตัวเลยมี Opto Drive ของใครของมันแบบนี้ดีมากนะครับ วงจรแบบนี้ช่วยป้องกันความเสียหายที่เกินความจำเป็นนะ ถ้าไม่มี opto นี่เวลาช็อตขึ้นมานี่บอร์ด เอ็ม ซี ยู เสี่ยงมากนะครับ นี่เป็นเซ็นเซอร์กระแสอีกตัวหนึ่งนะ ต่อมามาดูในส่วนของบอร์ด control เลยแล้วกันนี่ ตัว เอ็ม ซี ยู นะครับ ตัวนี้ เอ็ม ซี ยู หนึ่งตัว แล้วก็อุปกรณ์พวกชิป พวก Op Amp ไอ โอ ต่างๆนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรไหมนี่ ใส่มาเยอะแยะเลยนะครับ พวกนี้ก็เป็นตระกูล Op Amp รับสัญญาณส่งให้ เอ็ม ซี ยู ประมวลประมวลผลต่อไปนะครับ อันนี้เป็น capa ฝั่ง High Volt ใช้ลักษณะเป็นการอนุกรม capa สเปค capa คือนี่ อ่าหนึ่งพันไมโครฟารัดที่สามร้อยห้าอ่าสามร้อยสิบห้าโวลต์ก็คืออนุกรมกัน เพราะฉะนั้น capa ก็จะรับแรงดันได้ประมาณหกร้อย หกร้อยสามสิบโวลต์นี่นะ ตามสเปคของ capa ฝั่งนี้ ก็ capa ชุดนี้ก็จะเป็นทั้ง capa ที่ออกมาจาก converter นะครับ แล้วก็ฝั่ง พี วี น่าจะร่วมด้วยนะนี่น่าน่าจะอยู่ในบอร์ดเดียวกัน capa ที่มาจาก พี วี เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็น capa พี วี ด้วยก็แสดงว่า พี วี เนี่ย capa range สูงสุดของ capa ของ พี วี ก็จะอยู่ หกร้อย โวลต์นะ เพราะฉะนั้นใครต่อเกิน ห้าร้อย โวลต์เนี่ย ก็ capa จะยังไม่ระเบิด แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำต่อสูงขนาดนั้น แต่ก็อย่างที่บอกถ้ามันเกินมามันก็ไม่ระเบิดนะ เพราะ capa อนุกรมกันอยู่เนี่ย รับได้เกิน หกร้อย โวลต์นะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นชุด line filter ฝั่ง output นี่ ต่อสายมา terminal ตรงนี้นะครับ สายก็ เทียบเท่าเทียบเท่าเบอร์ สิบ นะ เป็นเบอร์ เอ ดับเบิลยู จี สิบนี่ก็ทนกระแสทนแรงดันได้ สบายๆ ก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ จุดนี้หน่อยแล้วกันนะครับ จุดนี้เป็น บอร์ด switching supply นะครับ น่าจะรับมาจากฝั่ง เอ ซี in แล้วก็ฝั่ง พี วี ด้วยนะครับ ก็ทำหน้าที่จ่ายไฟให้วงจรต่างๆในบอร์ดนะครับ โดยรวมวงจรนะครับ ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีเรียบร้อยสวยงาม ก็เรียกได้ว่าเกินคุ้มราคานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ สองหมื่น หน่อยๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว สอง ราคาอินเวอร์เตอร์ สองหมื่น กว่าบาทได้วงจรแบบนี้ถือว่าคุ้มมาก ถือว่าดีมาก ในส่วนของการใช้งานจริงก็ว่ากันอีกทีนึง แต่ถ้าถามความคิดเห็นในส่วนของวงจรเนี่ยผ่านนะครับ ผ่านมองแล้วโอเค วงจรเรียบร้อยสวยงามดี แล้วก็ออกแบบมาดี ไม่มีเกรดอะไรพิเศษที่น่าห่วงนะครับ ในส่วนของงานซ่อมอ่ะพูดด้วยแล้วกัน ในส่วนของงานซ่อมถ้าเกิดว่าเสียขึ้นมาเนี่ยดูแล้วซ่อมไม่ยากนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ใส่มา ไอ จี บี ที MOSFET อะไรพวกนี้ไม่ใช่ปัญหาที่จะน่ากลัวนะครับ หาเปลี่ยนได้ง่าย แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์เกรดพิเศษอะไรอยู่ในบอร์ดนะครับ มี capa มี opto drive นะครับ แล้วก็บอร์ด control เนี่ยไม่มีพวกหม้อปงหม้อแปลงที่เป็นพิเศษพิเศษเฉพาะทางอะไรไม่มี เพราะฉะนั้นแล้วเสียมาพวกเนี้ยซ่อมง่ายกว่าพวก Solid D ยี่แน่นอนนะครับ พวก Solid D ยี่เนี่ยเครื่องเขาก็ออกแบบมาดีแหละ แต่ว่าเวลาเสียมาก็จะซ่อมยากกว่าตัวนี้ ตัวนี้ซ่อมง่ายกว่าแน่นอน เพราะอุปกรณ์หาได้ทั่วไปนะครับ หาไม่ยากมากนักนะ นี่โอเค ในส่วนของไส้ในก็ประมาณนี้นะครับ เอาโอเค ทีนี้เรามาสรุปกันนะครับ หลังจากที่ดูจุดเชื่อมต่อต่างๆ ดูสเปคเครื่อง แล้วก็ดูไส้ในไปแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าสรุปอย่างเต็มปากไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้ทดสอบใช้งาน เดี๋ยวผมจะติดตั้งเข้าระบบ แล้วก็ทดสอบใช้งานจริงๆจังๆก่อนนะครับ ถึงจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าคุณภาพตัวเครื่องเป็นยังไง การใช้งานเป็นยังไง สะดวกไหม ตั้งค่าง่ายไหมนะครับ แต่ ต้องขอบอกก่อน Maxsky บอกมาแล้วว่าการตั้งค่าเนี่ยคล้ายๆกับตัวโมเดลนั้น เพราะฉะนั้นแล้วการตั้งค่าเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ยากอะไร น่าจะ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากก็สามารถเซตค่าได้ เพราะหน้าจอขนาดใหญ่มี information ต่างๆ โชว์ในการตั้งค่า เพราะฉะนั้นมันจะใช้งานง่ายนะครับแอปพลิเคชันดูจากโลโก้ของ คิว อาร์ Code แล้วก็น่าจะเป็นแอปพลิเคชันตัวเดิมที่เคยใช้เชื่อมต่อกับเครื่องรุ่นนั้น เห็นไหม คิว อาร์ Code ลักษณะเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วแอปน่าจะใช้แอปตัวเดิมนะครับ ในมุมมองส่วนตัวผมมองว่าโมเดลนี้น่าใช้นะครับ อันนี้ไม่ได้มาอวยทาง Maxsky นะ แต่เราพูดในเชิงช่าง พูดในเชิงความรู้สึกจริง หลังจากที่ Maxsky ก็พัฒนามาเรื่อยๆ ออกรุ่นนั้นมารุ่นนี้มาเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ บอกได้เลยว่ามาถูกทางแล้ว งาน ไอ พี หกสิบห้า เนี่ยต้องเข้าแล้ว จะได้หมดปัญหาเรื่องพวกจิ้งจกมดเข้า แล้วก็พิสูจน์กันแบบเต็มๆเลยถึงคุณภาพของเครื่องว่าเป็นยังไง การใช้งานจริงระบบ protect ต่างๆ จะเป็นยังไงนะครับ เรียกได้ว่าโมเดลนี้ผมว่า ค่อนข้างออกแบบมาดีนะสำหรับ Maxsky นะครับ ใครสนใจสินค้าตัวนี้จะทักมาที่ผมก็ได้ หรือติดต่อทาง Maxsky โดยตรงเลยก็ได้นะครับ ในส่วนของราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน ก็เรียกได้ว่าราคาดีเลย อยู่ไม่เกิน สามหมื่น นะครับ ใครสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อมาที่ผมก็ได้ หรือจะติดต่อทาง Maxsky โดยตรงเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของคลิปทดสอบใช้งานจริงจะลงให้อีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ